สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์นะครับวันนี้ทางผมเชฟบุ๊ทก็จะมานำเสนอกับอีกหนึ่งเมนูก็คือยำปลาแซลมอนสมุนไพรนะครับขั้นตอนและวิธีการทำมีอะไรบ้างเราตามไปดูกันเลยครับวัตถุดิบหลักๆของเมนูนี้ก็ได้แก่ตัวท้องปลาแซลมอนนะครับแป้งข้าวเจ้าขิงแก่หอมแขกตะไคร้ซอยพริกขี้หนูซอยสะระแหน่เม็ดมะม่วงทอดและพริกแห้งทอดยอดผักกูดน้ำปลายี่สิบกรัมน้ำมะนาวยี่สิบกรัมน้ำตาลทรายสิบกรัมครบแล้วนะครับส่วนผสมทั้งหลายเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันได้เลยครับครับขั้นตอนต่อมาก็เรานำตัวท้องปลาแซลมอนนะครับที่หั่นเป็นเต่าเล็กที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับมาคลุกกับแป้งข้าวเจ้านะครับแล้วก็
Okay.
ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนจัดนะครับแล้วลงทอดได้เลย
Okay.
ครับตอนนี้ท้องปลาแซลมอนที่เรานำลงไปทอดก็เหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการเทใส่ในกระชอนไว้ให้สะเด็ดน้ำมันครับแล้วก็ไปเข้าสู่ขั้นตอนการทำต่อไปได้เลยครับครับ
Okay.
ในระหว่างที่เรารอตัวปลาแซลมอนที่เราทอดเสร็จแล้วให้มันสะเด็ดน้ำมันเราก็มาทำการปรุงรสชาติน้ำยำกันนะครับเริ่มจากการใส่ตัวน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลทรายจากนั้นคนให้ตัวน้ำตาลทรายละลายนะครับ โอเคครับเมื่อตัวน้ำตาลทรายเราละลายได้ที่แล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปนะครับ เป็นตัวหอมแขกขิงพริกขี้หนูซอยตะไคร้ซอยจากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับเมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ให้ชิมรสชาตินะครับควรจะมีความเปรี้ยวนำนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวปลาแซลมอนมันมีความเป็นมันเยอะอยากจะให้มันเข้าไปตัดเลี่ยนหน่อย
Okay.
โอเคครับตอนนี้รสชาติของตัวน้ำยำเราได้ที่แล้วนะครับก็จะมาใส่ส่วนผสมต่อไปก็คือตัวเนื้อปลาแซลมอนที่เราทอดทิ้งไว้นะครับ เม็ดมะม่วงทอดสะระแหน่ครับ เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปจัดแต่งลงจานกันนะครับ
Okay.
ครับเรามาจัดแต่งลงจานกันนะครับ เชฟก็จะเพิ่มเติมเข้าไปโดยการโรยเม็ดมะม่วงนะครับ ส่วนที่เหลือแล้วก็พริกแห้งทอด ยอดผักกูด ก็ดอกไม้ทานง่ายครับอันนี้เชฟใช้เป็นดอกอัญชันนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับ
Okay.
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเมนูง่ายๆวันนี้ครับ เราพบกันใหม่นะครับกับรายการ สามสิบหก ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนเพจนะครับศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี โดยส่วนตัวเชฟบุ๊ทก็สามารถติดตามได้ที่สราวุธบุญสุวรรณนะครับ Facebook แล้วก็เพจ เอ็ม อาร์ Chef ครับ สวัสดีครับ